เลย ยังไม่กินข้าวเลยค่ะ พี่พัฒนาขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รักพี่แอนนะคะกำลังใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้สองงาน ก็งานแรกที่หนองหานนะคะ3 ทุ่ม 3 ทุ่มถึง5 ทุ่มนะคะ งานที่สองก็เที่ยงคืนครึ่งนะคะ4 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกัน โอ้ยน้องพลอย ถึงเหรอ ช่วงนี้ก็จะแบบสะดวกแต่งหน้าเองนะแต่งหน้าเองพี่น้อง สวัสดีค่ะ เจอกันนะคะ สองงานวันนี้ ใช่ล่ะ เบิ่งคิวเด้ว่าเป็นหยัง คิวบ่ได้ ย้านเว้าผิดนำ โรงเบียร์อุดรนะวันวานนะคะ งานที่สองอ๋อมันขึ้น3 ทุ่มเที่ยงคืน15นี่หว่า พี่ปอขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะ ว้าย มันเป๊ะมากเลยอ่ะฟองน้ำอ่ะ ช่วงนี้ก็ ไม่แปลกนะคะ เพราะว่ามันเป็นหน้างานเนาะหน้าเทศกาลหน้างานหน้าเดือนที่แบบ ที่เป็นเดือนของหน้างาน ถ้าไม่ว่าจะเป็นงานร้องเพลงหรืองานอะไรเขาก็จะมีงานกันเดือนพฤศจิกาธันวามกราอะไรประมาณนี้ แล้วก็มาอีกทีก็จะเป็นเมษาเนาะ เออ พอเมษาเสร็จก็คือจบแล้วนะคะ ก็จะไม่ค่อยแบบงานก็จะเริ่มห่างแล้ว เพราะฉะนั้น หนูก็จะเยอะหน่อย พี่หน่อยขอบคุณค่ะดาว50ดวง <laughs> ทั้งใจเกินร้อยกับคงสิแบบเริ่มเร็วอะเนาะเพราะว่ามันเลิกแค่ไม่กี่ เอ้ยมันเล่นมันมีเวลาแสดงแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ อย่างพระประแดงเนี่ย ไม่น่าจะเกิน เที่ยงคืนครึ่งหรือตี 1นะคะ เราก็เลยต้องเริ่มเร็วหน่อย ไม่ได้ทำสีดำค่ะ มันจะออกมนๆเทาๆ มันจะออกเป็นมนๆ เดี๋ยวสระครั้งแรกก็หลุดแล้ว เดี๋ยวมันหมายถึงว่ามันจะสีมันจะเฟดเฟดเฟดออกเรื่อยๆ ส่วนแอนก็บินพรุ่งนี้เช้านะคะ คำสั่ง ให้บินแต่เช้า ไม่เช้าหรอกสายๆ คือจริงๆวันพรุ่งนี้แอนหยุด ก็คือวันพักวง1วันก็คือจริงๆอ่ะขี้ร้ายเลยให้ได้มีมือพักจากมือหนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะ มือหนึ่งอ่ะยังดีแต่ว่า ก็ตามที่ทุกคนได้เห็นนะคะว่า มัน เวลาพักแล้วถ้าอยู่ใกล้มันก็ยังโอเคแต่นี่ก็คือแบบ สั่งพับมาล่าสุดฟิลเตอร์ แต่ว่าอัดหน่อยพุด วันนี้มันบ่ได้อยู่ อั่น ใกล้กัน กับบ่ให้อยู่กับบ่ให้แอนอยู่ขอนแก่น อ่ะ ก็ให้แอนไปหา เพราะหัวแอนสิไป ให้แอนขึ้นเวที แอนก็เลยต้องหอบชุดไปอีก
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า